แดนของจีห้า แล้วใจยิงยังยิงไม่ได้ยิงเลยครับโอ้ยยิงอับประชักหอยนี่ยิงหลุดมาที่จีห้าครับ ผู้รักษาประตูพลวงน้อยรับไว้ได้แล้วทำเกมเร็วขึ้นมาเกพลวงน้อย ยุย โอ้ ถนนนายพลวงน้อยได้อีก อาอุล <laughs> อุ้ยชบท่าเฮาเดียนอ สมอจีเกียวเองเพลงจะไปจัดที่แกให้เริ่มเลยไอ้เนาะ ลวงน้อยน้องบัว น้องบัวครองบอลอยู่หมายเลขเก้าโดนไปแย่งมา ไหลมาครับ ธนิต ธนิตมาให้กิตติ กิตติหลบหลบหลบแล้วไหลมาให้มนตรีมนตรีแต่งตัวไม่ทันครับโดนปัญญาสกัดออกเส้นหลังไป กลายเป็นลูกเตะที่มุมแล้วครับงานนี้
เตะมุม
มนตรีนี่เคยแต่งเจแต่งคลูนยูหรือเคยตะโบร <laughs> ปลิมอนเปลี่ยไปเจอหลักฮิวมาเปรอไว้ทำมันวาง
ยุอย่าบังดิยุ
ผู้รักษาประตูชกอุ้ยไม่ลูกพเด็ก ไปชกแล้วเกือบลวงตาของหมายเลขสิบสองครับประยูน <laughs> ราอุลิโดลยิง โอ้ย ยังอีกครับ ยิงซับโอ้ ยิง ไม่ได้โอ้ กิตติ กิตติมาบอลไปไหม ผ่านมาอ้ายที่หน่อย ยิงยิงได้ไหม กรรมการเป่าแล้วครับ ว่าใครไปดึงเสื้อ ไอ้อุ่นดึงเสื้อเขาทำไมเสื้อใหม่ด้วยนั่นน่ะ ระวังเนื้อขาดของเขา ว้าเด็กเป๊ก เด็กเป๊กอาเตี้ยยาวเก่าด้วย แกซอได้บอลมาแล้วครับเอา ถลับครับอย่าเอาตกก็เป็นแต่ตกเบาไปครับ อีกห้า แต่ซอยิงซ้ำ ผู้รักษาประตูรับได้เอาลุ้น โอ้ ในครึ่งเวลาแรกนี้เยาวชนชาย พลวงน้อยได้บอล ได้บอลหลบหลบหลบแล้วจะไปข้างหน้ายังไปไม่ได้บังเบียดกันอยู่นั้นรุมกันห้าหกเจ็ดแปด โอ้ จีห้าทุ่มอ้าวหลุดมาหลุด อีกครั้งไอ้บอลเปลี่ยนเอาไปครับกรรมการไม่เป็นไรบอกเล่นต่อแต่พลวงน้อยหมายเลขเจ็ดก็ไม่ลูกออกก่อน มาที่สนนในสนนในหนองบัวมาแล้วครับไอ้เขียวจะล้มไม่ล้มจะล้มแหล่ไม่ล้มแหล่เอาคณิตมาหนุนไหลมาคณิตตามมายิง โอ้รับไว้ได้ หลุดมาเยาวชนตั้งใจยิงยังยิงไม่ได้โอ้ย มุมแคบแล้วไปที่ พ่อบ้าน พ่อบ้านวางบอลยาวมาจะให้หมายเลขสิบกิติหลุดมาถึงมือผู้รักษาประตู ไปที่เยาวชนหญิง เยาวชนหญิงนี่ อะไรล่ะโอ้ย ออก พุ่มไปแล้ว หมดในการแข่งขันครึ่ง